ล้างผักสะอาดขึ้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่ใช้ สาม สิ่งนี้ สวัสดีค่ะ ทางเลือกทางรอดมะเร็ง วันนี้จะมาแชร์วิธีล้างผักให้สะอาดเก็บไว้ทานกันค่ะ ปกติเพื่อนๆมีวิธีล้างผักแบบไหนกันบ้างคะ รู้ไหมคะว่าแค่การล้างผักให้สะอาดก็ช่วยทำให้เรามีสุขภาพดีและอายุยืนได้ค่ะเรามาล้างผักให้สะอาดไปพร้อมๆกันค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมในการล้างผักจะใช้แค่ สาม สิ่งนี้ค่ะ หนึ่ง เกลือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ สอง เบกกิ้งโซดา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ และ สาม แป้งมัน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นำผักที่เราต้องการล้างมาใส่อ่างล้างจาน กระมังหรือภาชนะที่หาใส่ได้ที่มีขนาดเหมาะสมกับปริมาณผักที่เราต้องการล้างจากนั้นเปิดน้ำให้ท่วมผัก ใส่เกลือลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซึ่งเกลือจะช่วยทำหน้าที่ให้เชื้อราแบคทีเรียบางชนิดปรสิตเช่น พยาธิ ทาก ไข่หอยที่ติดมากับผักตาย ใส่เบกกิ้งโซดา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ตัวเบกกิ้งโซดาเขาจะช่วยทำให้ผักสะอาด และใส่แป้งมัน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แป้งมันจะช่วยดูดซับความเป็นยางเมือกและสารปนเปื้อนที่มากับผักได้ดีค่ะ ปริมาณของอัตราส่วนเราสามารถปรับเพิ่มหรือปรับลดให้เหมาะสมกับผักที่เราจะล้างได้ค่ะ จากนั้นแช่ผักทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วปล่อยน้ำที่เราแช่ผักทิ้งไว้ทิ้ง แล้วทำการเปิดน้ำล้างผักให้ไหลผ่านโดยไม่ต้องเสียดายน้ำและให้คลี่ใบผัก ล้างทีละใบ หรือทีละลูกให้สะอาด และใส่ตะแกรงที่มีรูผึ่งให้แห้งเพื่อให้ผักสะเด็ดน้ำ แล้วเก็บเข้าตู้เย็นเพื่อใช้ในการทำอาหารและทานได้เลยค่ะ แค่นี้เราก็มีผักสดสะอาดสะอาดไว้ทานอย่างสบายใจและห่างไกลโรคได้แล้วค่ะ